จะมาทำซาโมซ่านะคะ อันนี้เราต้มถั่วลันเตา เสร็จแล้วก็ต้มมันต่อนะคะ นี่เราก็แช่ไว้ทำปอเปี้ยะต่อนะคะ อันนี้เราก็จะผัดไส้ซาโมซ่านะคะ มีแครอท แล้วก็มันต้มถั่วลันเตานะคะ กระเทียมนะคะ แต่กระเทียมของฝรั่งเศสเขาจะแกะตรงนี้ไส้ในมันออก เราก็ผัดแครอทกับหอมหัวใหญ่นะคะ นี่มันก็สุกแล้ว เราปั่นหอมแดงกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราเจียวให้หอม นี่นะคะ เจียวหอมแดงกับกระเทียมให้หอมนะคะ นี่นะคะ เครื่องปรุง รวมนะคะ พริกไทย เครื่องเทศ อันนี้พริกนะคะ พริกเขียวนะคะ พริกเผ็ด นี่ขิงนะคะ 1 ช้อนพอ ใส่อีก นี่นะคะ คูกุมา ขมิ้นอ่ะ นี่นะคะ คูรีนเหลือง ของแขกอะเนาะ มันจะหอม
Explode
เราก็มาบดมันนะคะ บดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาผัดในนี้ ใส่เกลือนะคะ พริกไทย ใส่ครีมนิดนึง คือมันจืดๆนะคะ ใส่เกลือนิดนึง แต่เราชอบใส่ซีอิ๊วขาวด้วยค่ะ อันนี้เราทำครั้งแรกนะคะ ที่เอามันมาบดแล้วผัดรวมกัน ปกติเราจะหั่น แบบทุกอย่างเป็นเต๋าอ่ะ เป็นสี่เหลี่ยมเต๋า มันฝรั่งหั่นเต๋า หัวหอมใหญ่อย่างเงี้ย เราก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมมาผัดแบบเครื่องแกงไทย แต่ว่าอันนี้เราลองทำแบบอินเดียดูนะคะ แต่ก็หอมเครื่องเทศ แครอทนะคะ มาผัด ไส้ปอเปี้ยะนะคะ ไส้แหนม มีกระเทียม แครอทที่ปั่นไว้นะคะ อกไก่นะคะ นี่นะคะ ผัดกระเทียม อันนี้อกไก่นะคะ ที่เราปั่นนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ มันหอยนะคะ อันนี้เราทำแบบไทย ใส่เกลือนิดนึง พริกไทยนะคะ ให้มันหอมๆอันนี้เราต้องต้มเอานะคะเพราะว่าเส้นมันแข็งอ่ะอันนี้แช่แล้วแต่ไม่เป็นไร ให้มันอืดๆนะนี่เราทำกินเองนะคะเดี๋ยวแช่ช่องแข็งไว้ นี่นะคะเป็นเส้นที่เราลวกแล้วแต่เราจะมาตัดชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง นี่นะคะเราตัดสั้นๆบางคนชอบยาวๆไงแต่อันนี้เราทำแบบ เยอะนะคะ ลองทำสวยๆ ถูมัน ซาโมซ่าแล้ว เราก็มาผสมน้ำไว้ทานนี่นะมันจะออกเหนียวๆนิดนึง เนี่ยเราอย่าเอาเหนียวมาก แล้วก็อันนี้ไส้ซาโมซ่านะคะที่เราผัดเสร็จแล้ว เฮ้ยเชลีเอาคุย ทำไมมันมืดๆอ่ะ นี่นะคะ ยัดไปแน่นๆแล้วก็ ทำอย่างนี้ อุ้ยลืมอ่ะ เราก็มาอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้นะคะ ต้องอันนี้ทาก่อน คือไม่ได้ทำนานแล้วก็ลืมนะ เอาแป้งมันอะที่เราผสมน้ำร้อนอะ ทาลงไปนะคะ มันห่อได้หลายแบบนะ เดี๋ยวเราลองทำแบบปอเปี้ยะอันเล็กๆอ่ะ แต่ส่วนมากเราทำอันใหญ่เนาะ อันเล็กมันห่อยาก ไส้แน่นๆนะคะ เห็นไหม หอมเครื่องอ่ะ ทำกินเองต้องใส่เยอะๆเนาะ บางทีมันห่อผิดนะเนี่ย ห่อไม่สวยเลย ไหนเอาใหม่
Je dois donner à Johnny confiance en elle pour qu'elle puisse s'imposer de façon à ce que son équipe la respecte. Suivez-moi, tous. Mais d'abord, il faut vider l'endroit et lui donner un aspect plus propre.
นี่เอาเป็น อย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่า
Tout ça va dehors. Dehors, dehors. Les plateaux. Normalement, à ce stade, on a vidé le restaurant et commencé la rénovation. Tout ça doit partir. Mais j'ai été distrait en voulant comprendre ce qui n'allait pas.
คือห่อขี้เหร่มากอะ ห่อขี้เหร่นะ เดี๋ยวลองไปทอดดู เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไว้ห่อพรุ่งนี้นะคะ พอดีดึกแล้ว นี่นะ โอ้โห อันนี้2ใบไง อันนี้มันแป้งนี่มันกินสดได้นะ ร้อนนะชลี <laughs> โต นี่นะคะ เหมือนปอเปี้ยะนะคะ แต่ฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่าแหนม อันนี้เราทำแบบไก่ แล้วก็มาชิม กรอบ เรามาทอดกินดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหม อร่อย เสร็จแล้วลองมาชิมดู จิ้มซอสพริกก็ได้นะคะ อร่อยไหมพอดีไหม เนาะไม่ทำเค็มมาก กินเปล่าๆดูไหมอ่ะ เดี๋ยวลอง Samoussa ดูแบบไม่ต้องจิ้มนะ หอมเอกกะหรี่อ่ะ ผงกะหรี่อ่ะ ผงกะหรี่ อันนี้มันต้องจิ้มอร่อยอ่ะ ชมตัวเอง อร่อยจริงๆอันนี้ให้เขาชิมนะคะกินเล่น แขกคือเพื่อนมาบ้านนะคะ คือสูตรนี้เราทำแบบครั้งแรกนะคะ ใส่พริกหยวกอะ พริกเผ็ดพริกหยวก มีรสเผ็ดนิดหน่อยค่ะ